หาดแห่เด้อครับ เอฟ ซี หาดแห่ก็เริ่มที่จะเปิดแล้วครับสำหรับปีหกเจ็ดนะครับเนาะก็ทัศนียภาพสวยงามเรามาดูช่วงเช้าๆนะครับที่หาดแห่
แขกมาเที่ยวเลยให้เหลื่อมขึ้นเหลื่อมขึ้นหินนะนี่ให้งามขึ้นงามขึ้น
โปรโมทจ้ะ
นะ
แหล่งท่องเที่ยวเมษาครับเมษา
เปิดแล้วบอกเอ้ยนี่
สงกรานต์มาเที่ยว
ยังจ้ะเสาร์อาทิตย์นี่แดดค่อยค่อยเฮ็ดไป
ตอนนี้กำลังเห็ดซุ่มวะ
อะไรจ๊ะ
กำลังเห็ดซุ่มวะตอนนี้นะ
แม่นจ้ะ
โอ้เจ้าท่งไหนเจ้านะ
แต่ว่า อ่าธงสีฟ้าจ้ะ
ธงสีฟ้ามีจักซุ่มธงสีฟ้านะ
แม่น
เห็นธงคือสี่กันนะ
มาท่านเลยบอกเปิดร้านเขาก็ต้องขึ้น
มีมีมีจักซุ่ม
ซุ่มใดจะซุ่มน้ำน้อย
เออของของของเจ้านะ
ประมาณมี
หกสิบโอ้โห
หกสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ตามสิทธิ์นะ
จ้า
คนละหกสิบตามสิทธิ์ครับ
มานี่ เวลาแขกมาเที่ยวน่ะเรื่องงานเท่าไรเหยียบขึ้นเหยียบลงนี่บ่ได้เป็นแบบนี้ได
เออ
ยาปลูกยูคาไว้ไท้ยนั่น
โอ
มันบ่ได้แต่น้ำมันก็มาบัดยามน้ำมา
โอ้เข่าท่าเนาะ
จ้ะเบิ่ง
พวกเอาเหมาตึกได้บ่นี่เอาเหมาตึกได้บ่
บ่แม่นสิเว้าเว้าคุยเด้อบัดเวลาแขกมานั่งน่ะแขกเขาถือแหมานั่นน่ะปลาขาวน่ะว่าว่าบาทละโลสองโลก็มี
โอ้โห
ปลาปังน่ะปลาปังน้อย
เขาสิตึกวางไหนทั้งพี่บ่
นี่แล้วตามส่งกูเขานี่
มันสิมากินเศษอาหารบ่
แม่นแต่นี่พี่มาเบิ่งในหินนะบ้านนี่หินข้างล่างข้างล่าง
อืมอืมอืมเออ
บ้านนี้หินนะนี่น่ะเวลาแขกเหยียบขึ้นนี่ลงแห้งเหลื่อมงาม
อืม
มันจะมีแต่หินล้วนๆนะบ้านงามขาวโคตรเลยบ้าน
มันสิบ่มีเท่ามันสิบ่มีเท่าบ่มันสิบ่มีเท่าเลย
บ่มีบัดแขกมาบ่เท่าเส้นนึงก็ยังบ่มีในนี่น่ะ
เอาไปลาบได้บ่เท่านี่
โอ้ยเท่าลาบได้อยู่แล้ว
บ้านนี้ บ้านนี้แขกเหยียบขึ้นเหยียบลงน่ะฮ้อนจะเก็บมือใส่เฮือนอันนี้เหลื่อมงามเป็นงามนะนี่
เออมันเป็นมันเป็นมันเป็นหินกรวดเนาะ
มันเป็นหินกรวดทั้งนั้นเลยนะมันไม่เป็นทราย
เออครับครับ
มันมีดีตรงนี้ได้แบบนี้เหลื่อมงามเลยชายหาดน่ะ
อืม
เพิ่นเหยียบขึ้นเหยียบลงเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นบางนี่นั่น
โอ้ลูกขีนข้าก็ยาบยาบอยู่เฮ้ย
บักหินกรวด อะไรจ้ะ
ลูกขีนข้าก็ยาบยาบอยู่เนาะ
โยมันก็มาตามสายน้ำมันเลยจ้ะ
อืม เข้าท่าเข้าท่า
มามันมีดีกว่าอื่นคืออันตราย
อ่ะเชิญเชิญเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะ
อัน ขึ้นมีดีหมายความว่าหินตรงนี้เนี่ยมันพื้นมันก็จะเป็นลาบไปตลอดบ่มีหลุมมีบ่อแล้วก็บ่ลมอีก
ครับ
ที่อื่นคือมันเป็นทรายมันสิลมอ่ะเนาะจ้ะ
ครับ
เชิญชวนนักท่องเที่ยวมากินปลาสดๆเลยจ้ะหาดแห่นะร้านทุ่งฟ้า
เอ อเยี่ยมมากเลย
ปลานี่ผูกให้เลือกกินเป็นโตๆเลยจ้ะ
แม่นบอกผูกไว้เลยบ่ลามไว้เลยบ่
ค่ะราคาตัวนี้ลาบก้อยสองร้อยสามร้อยคุยกันเลยค่า
อือหือ
ค่าค่าแรงเลยค่ากระสัง
อืม อืมอืมอืม
ราคาคุณจะได้เจ้าเสียลาบให้ต้มให้ทอด ความหมาย กับหนึ่งคนมาเที่ยวฟรีเรือฟรีจอดรถก็ฟรีจ้ะ
ฮะ เรือมาเที่ยวนะมาพี่บอก
เรือมานั่งเรือฟรีจ้ะจอดรถก็ฟรีข้างบนนะจ้ะ
จอดรถสีใดกับเรือสีนั่นฟรี
ฟรีค่ะแต่ต้องมาสีใดก็คือนั่งสีนั่นนะคะจ้ะเรือมา
โอ้อันหมายถึงว่าเขาบริการแล้วเนาะ
จ้าไปกลับฟรีค่ะไม่ได้เสียค่าเรือแต่ถ้าไม่นั่งซุ่มเขาก็คือเสียตังค์จังเสียตังค์
ไปกับฟรี เอ อ
สมมติมาเพื่อสีฟ้าจะไปนั่งสีส้มสิเจ้าก็ต้องเสียเงินให้เขาค่าน้ำมัน
อ๋อครับครับมองจอดรถกับแนวนั้น
ฟรีจ้ะเพื่อไปกลับก็คือฟรี
ครับ
ตรงนี้มันก็ดีคือฟรีทุกอย่างบ่เสียจ้ะ
ครับ เสียแต่ค่าอาหาร
จ้าแม่
เครื่องดื่ม
แม่น
นั่นไง เด็กน้อยก็เล่นได้ปะ
โอ้ได้ได้จ้ะเด็กเด็กน้อยเลยได้สบายมากเพราะว่าพื้นตรงนี้มันเป็นที่ราบไงคะ
อ๋อมันมันมัน
มันบ่มีหลุมมีบ่อได้พี่
อ๋อครับครับ
ไม่มี เดินออกไปนอกๆบ่มีหลุมมีบ่อจ้ะสิเป็นราบเดียวไปตลอด
ครับ ครับ
จ้ะ
ครับผม
เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะจ้ะความปลอดภัยเนี่ยสูงอยู่นี่นะจ๊ะเจ้าที่เพิ่นก็มาดูแลมาอัน ให้ความปลอดภัยเบิดทุกอย่างหั่นนะจ๊ะ
ครับชอระบบหมู่หมู่บ้านร่วมกันทุกทุกนวล
มีมามาประจำจ้ะ
ครับ
มาทุกทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับตอนนี้ ก็กำลังจะมีการจัดซุ้มนะครับจัดซุ้มเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว นะครับส่วนธงแสดก็เรียบร้อยแล้วครับกับธงแดง วันนี้ธงฟ้าน่าจะลงมานะครับวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับจาก ตำรวจน้ำธาตุพนมนะครับลงมาดูพื้นที่ ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับก่อนเปิดหาด นะครับโดย ท่านสารวัตรนะครับพันตำรวจตรี ราชวัฒน์ลาบุตรนะครับ บรรยากาศสวยงามครับตอนนี้ ถ้าเรามองเห็นโน่นๆไปโน่นนะครับก็จะเป็น องค์พระธาตุพนมนะครับไม่ห่างจาก พระธาตุพนมนะครับหาดแห่จุดนี้ ห่างอยู่ประมาณสัก ห้ากิโลนะครับห้ากิโลกว่าๆหกกิโลนะครับห่างจากตัวอำเภอนะครับลงมาทาง ทางทิศใต้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำก่ำ นะครับ อยากขอเชิญชวนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับฤดูการท่องเที่ยวทางน้ำ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหาดแห่ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ที่ สามารถที่จะ มาเขาเรียกว่า มาท่องเที่ยวนะครับ ก็ท่านไหน อยากจองโต๊ะเนาะครับครัวคุณติ่งลี่ นะครับก็
ร้านมันก็บ่มีมีร้านสองร้าน
มีเบอร์โทรให้นะครับมีสะพานเดินข้ามมามีเบอร์โทรนะครับโทรมาสอบถามก่อนเด้อ ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดอยาก เขาเรียกว่าอยากโทรมาจองโต๊ะเนาะ ก็ได้ นะครับเจ้าหน้าที่ทำงานเข้มแข็งครับวันนี้แต่เช้าเลย ครับ อืม
ทุกทีในในกลุ่มเนี่ยบ่อยู่เลย
ครับ
ส่วนมากมันจะมาส่ง เฮ็ดอะไร โอ้ยวัยรุ่นตบมาส่งน่ะถ้าตีกันนี่คือบ่คือบ่เหี้ยออก ถ้าเคลียร์บ่จบ ผมมีกติกฎกติกาปรับถ้าตีกันปรับสี่หมื่น ติดผมเฮ็ดป้ายเรียบทุกปีผมเฮ็ดป้ายทางลงเบิด อ่าทะเลาะวิวาทพกอาวุธลงมาสี่หมื่น ยังผมเขียนลงในหันบาดนี้ถ้าตีกันปั๊บนี่ ถ้าตีกันปั๊บเพื่อบ่ต้องแล่นต้องเคลียร์มันจบซะก่อน ถ้าบ่จบ ก็คือบ่ต้องเมื่อ ถ้าแบบนี้นะครับมันเลยบ่ตีกัน ส่วนมากมันสิ
โอ้น้ำใสดีครับ เอฟ ซี
คุณแม่เมื่อลัดทางลัดหยังผมผมมาส่งปีที่แล้วผมส่งสองสามคนผมส่งอยู่ห้องผมเมื่อบ่ได้ว่าแต่เขาก็ขี่รถนำเลยหั่นน่ะ คนคู่มือมันใจกันมายึดแน่จังหน่อย แม่นเลยครับผมตรงเลย ครับแล้วแต่มีที่นะ ผมว่ามาต้องแดงเลย
อันนี้ก็เป็นหัวหาดเด้อครับเรื่องหัวหาด ทางฝั่งนู้นก็จะเป็น
ตะกี้นี่นี่มันสิมี
ประเทศไทยนะครับบ้านน้ำก่ำ เนาะ
บานนี้ บานนี้บานนี้นะ ถอยถอยถอยลงไปตะกี้ลานอยู่เต็มเลยแถวหัวหาดปุ๊บ มันสิหัวหัวหาด บานนี้ชุ่มน้ำท่วมแล้วก็ ย่น แต่ว่าบ่ย่นตัวนี้ได้คอยอยู่นี่คืออยู่นี่เจ้าเบิดแล้วก็ไปต่อหมู่ อ่า โอ้เนี่ยตอนนี้ก็ไปต่อท้ายไปอีกนะครับ บ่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 ใครเคยอยู่ไสสิอยู่นี่ร้านใหญ่ สิดันไปเองบ่บ่มีว่า เจ้ายับให้ข่อยข่อยสิถอยข่อยอยู่หัวคืออยู่หัวบ่แม่นครับเจ้าเบิดเดี๋ยวเจ้า เจ้า
นี่ครับวันนี้มาที่หาดแห่นะครับนะ เข้าท่าเลย
บ่บ่เรื่อง ร้านไปร้านมันบ่ เรียนเรียน แลนไปแลนมันนะแลนเพื่อเขาอีกว่าร้านอาหาร